สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นที่เคารพรักยิ่ง សួស្តីម៉ែបងប្អូន សូមជម្រាបជូនកាម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា พบกับหนุ่มน้อยหน้ามนคนกรุงเทพโดยกำเนิดเกิดที่บุรีรัมย์อีกแล้วครับท่าน วันนี้ผมอยู่ที่แปลง เกษตรหรือว่าฟาร์มของผมนะครับ จะมารีวิวดูผลผลิตนะครับ หลังวิกฤตน้ำท่วม ถือว่าท่วมหนักนะครับ นี่ มาจุดแรกเลย แปลงที่เห็นข้างหน้าก็คือแปลงข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดไว้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ใช่ข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดซุปเปอร์ นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ มันเป็นแอ่งน้ำนะครับ ที่เกิดจาก ความเสียหายจากน้ำท่วม นี่นะครับ เป็นทางยาว จากนู้นนะครับ น้ำก็จะเซาะร่องมาไหลๆๆๆมา ไหล ก็เท่ากับว่าแปลงนี้ที่ปลูกข้าวโพดก็ได้รับความเสียหายช่วงๆ ด้านข้างนะครับ นี่มาดูร่องรอยของน้ำ ตรงนี้ถือว่าดีนะครับ น้ำไม่ท่วมหนัก ผมไปดูอีกฝั่งนู้นนะครับ ท่วม โอ้โห บ้านชั้นสองนี่ไม่เหลือ ท่วมถึงชั้นสองอีกครึ่งหนึ่งอะครับ เท่ากับว่าท่วมไปชั้นครึ่ง โอ้โห เดือดร้อนกันหนักหนานะครับ แปลงผมถือว่าโชคดีนะครับ แปลงนี้ผมก็มา ลงข้าวโพดไว้ การปลูกข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ข้อดีของปลูกข้าวโพดคือมันเป็นพืชไร่ระยะสั้น ใช้เวลาเพียงแค่ 3-4 เดือนนะครับ ไม่เหมือนมันสำปะหลัง มันสำปะหลังนี่ต้องรอ 1 ปีขวบ 1 ปีถึงจะขุดขายได้ ก็ร่องรอยเสียหายก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าน้อย ถ้าเทียบกับทั้งแปลง ก็เสียหายไปประมาณสัก ไม่เกิน 5% นะครับ 3-5% ถือการรีวิวมาฝากท่านผู้ชมนะครับ แปลงนี้ผมก็ ถ่ายไปหลายคลิปนะครับ ลง คลิปต้นไม้ ส่วนมากจะเป็นตอนนั้นผม มา ถากถางนะครับ จากป่ารกๆ แต่ก่อนตรงนี้แถวนี้รกมากครับ รกเป็น คันนา ก็มีต้นกล้วยประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ปรับดิน ใช้เป็นรถไถนะครับ รถไถ ปรับดินให้เสมอ ส่วนตรงนั้นก็บริเวณด้านริม ก็เคยลงไปหลายคลิปแล้วนะครับ เป็นต้น มะค่าแต้ ต้น มะเกลือนะครับ หรือไม้ดำตรงนี้เป็นซุ้มตรงนี้ ก็มีมะกอกนายักษ์นะครับ มะกอกนายักษ์อายุร่วมๆ100 ปีนะฮะ ต้นใหญ่ยักษ์ใหญ่มาก ไอ้ตรงนี้ก็ต้นสะเดานะฮะ ตรงนี้ก็ เป็นปลูกเป็นนาข้าวนะครับ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ <laughs> ตรงนู้นก็เป็นข้าวโพดนะครับ ตรงนั้นเป็นพื้นที่สูง ก็ ปลูกข้าวโพดไว้ พาไปดูแหล่งที่ น้ำมันเซาะ น้ำท่วมก็ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เดี๋ยวมาดูต้นที่ โตๆสมบูรณ์กันนะครับนี่ ก็ออกฝักแล้วนะครับ ฝักข้าวโพดเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เหมือนข้าวโพด ซุปเปอร์ข้าวโพดหวาน เหมือนกันเด้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ต้องส่งโรงงานนะฮะ เอาไว้เก็บเกี่ยวผมจะมา รีวิววิธีการเก็บเกี่ยว สมัยนี้เขาไม่ต้องใช้แรงงานคนนะครับ ผมเคยปลูกเมื่ออีกแปลงนู้นเคยปลูก6 ไร่ฝั่งนู้น โอ้คนหักใช้แรงงานคนหัก ก็ทั้งคันทั้ง เหนื่อยทั้งคัน ทั้งโอ้โหเป็นวันๆนะครับ แต่สมัยนี้ วิวัฒนาการแล้วครับมีการพัฒนาการและศรีนครินทร์ <laughs> ก็ใช้รถเขาเรียกรถเกี่ยวข้าวโพด มันก็จะ ไม่รู้ยังไงผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะ ใช้วิธีตัดแล้วก็สีข้าวโพดมาเป็นเม็ด จากฝักแบบนี้นะฮะ จากฝักก็เข้าก็ถ้า จินตนาการดูก็คงคล้ายๆกับรถเกี่ยวข้าวนะครับ มันตัดทั้งต้นทั้งอะไรไปก็ ไอตัวนี้ก็ไปสีเป็นเมล็ด แล้วก็เอาไปขายที่ แหล่งรับซื้อ นี่ช่วงนี้ต้นที่ช่วงสมบูรณ์นะครับที่ไม่โดนน้ำ ใครสนใจอยากจะ ปลูกข้าวโพดนะครับ ก็คอมเมนต์มา ใต้คลิปได้นะครับ ทรงชัยการเกษตรก็ยินดี <laughs> ยินดีให้คำปรึกษา ท่านลองเปรียบเทียบดูมีพื้นที่จะทำนาดีหรือจะทำ ปลูกข้าวโพดดีหรือจะปลูกมันสำปะหลังดีแล้วมาแลกเปลี่ยนกันครับคุยกัน นี่ตรงนี้ฝักโอ้โหสวยงาม อีกหน่อยต้นมันจะไม่เขียวอย่างนี้นะมันจะออกเหลืองๆมาถึงตอนนั้นแล้วครับเหลืองๆเฉาๆก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิต เนี่ยครับฝักใหญ่มาก จัมโบ้เลยนะ เป็นต้นที่สมบูรณ์นะครับ ช่วงนี้ ก่อนจะจบคลิปก่อนปิดท้ายก็ ถือโอกาสมาพาดูนี่ อ้อยนะครับ ผมมีอ้อยอยู่นิดนึง ปลูกไว้อยู่2แถว2ร่อง เป็นอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี50ครับ ก็ เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ อ้อยคั้นน้ำรับรอง เอาไว้ผมจะมารีวิวให้ดูครับ คั้นน้ำหอมหวานนะครับ กิน น้ำอ้อยคั้นสดๆมันมีประโยชน์นะครับ คนก็บอกคนกินเบาหวานไอ้คนเป็นเบาหวานนี่รับประทานได้ครับ เนื่องจากมันเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียว นี่ครับต้นอ้อย ก็ยังไม่กี่เดือนนะครับ เข้ามาในไร่ก็สดชื่นดีนะครับ อากาศบริสุทธิ์ ลมเย็น ลมโกรกนะครับ นี่แถวนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์ นะครับ สมบูรณ์มากเลยแหละ ความสูงก็ สูงลิ่ว ก็เก็บบรรยากาศนะครับ ท่านใดไม่เคยเห็นก็ วิธีการ ไม่เคยเห็นไร่ข้าวโพดนะครับ ไร่ข้าวโพดว่า เขาปลูกกันยังไง ปลูกลักษณะไหน นี่ครับข้าวโพด ถือโอกาสถ่ายคลิปมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับ ทรงชัยถ่ายภาพและก็บรรยายให้เสียงเป็นภาษาไทย รักทรงชัยไม่ต้องรักมากหรอก รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ เพียงเท่านี้ก็สุขใจแล้ว <laughs> เอามุกพี่เป้ามานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่าน